สวัสดีค่ะทุกคนแปลว่ามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของอีกเหมือนเดิมคลิปนี้แพรก็จะมากินข้าวเหมือนเดิมข้าวเช้าแพรตอนเวลา บ่ายสามโมงครึ่ง ไปข้างนอกมาไปธุระหมดวันวันนี้วิ่งเอกสารนู่นนี่นั่นอะไร หลายอย่างเนาะพี่น้องเหนื่อย กลับมาก็เลยมาตำนึกอยากกินเผ็ดๆแล้วก็เลยตำเห็ดจ้ะ ป่นเห็ดนะใส่ปลาทู ใส่เห็ดเอ่อ เห็ดแชมปิญอง เห็ดฝรั่งนะจ๊ะไม่ บ้านเราถ้าเป็นเมืองไทยก็ใส่เห็ดฟางอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าไม่มีแพรก็เลยใช้เห็ดแชมปิญองแทนแล้วแพรก็กำลังอบไก่ให้ลูก อบไก่อบไก่น่องมันจ้ะ อบแบบไหนอบในกระทะทำไมถึงอบในกระทะทำไมถึงไม่อบใส่ไอ้นี่ เป็นสูตรนี่เนาะเดี๋ยวแพรเออ แพรไปได้มาจากโอ้เจเดนไอ แพรไปดูมาจากในเอ่ออะไรวะ ในช่องอะไรสักใน YouTube นี่แหละ เหมือนดาราทำกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะพี่น้องแพรก็เห็นแพรก็เลยเอามาลองทำตามดูก็ดีก็อร่อยก็เลยทำนี่ทำอบให้อบให้ลูกเนาะ มากินข้าวก็แพรแล้วก็มีปลาทูครึ่งตัวแล้วก็มีผักเมียนี่ก็ไปซื้อจ้ะ ก่อนอื่นเนาะ ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจพอแล้วหยุดดราม่าชีวิตแพรวา เอ่อพูดว่าไงดี หยุดดราม่าไปก่อน สามสี่ วันเสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาดูมาดูคลิปดราม่าคลิปอื่นซึ่งมาแน่นอนจ้ะก็คือตอนนี้เหนื่อยไม่มีกระจิตกระใจจะมาอะไรแต่ว่าก็จะมาอัดเพราะว่าบอกทุกคนแล้วว่าพยายาม จะอัดคลิปทุกวันเนาะ หยุดดราม่าไปแกมากินข้าวจ้ะพี่น้องคนที่มาให้กำลังใจก็ดีส่วนคนที่มาตั้งคำถาม ไปทำอะไรมาทำไมทั้งอ้วนทั้งดำ ไปไปอยู่ไทยมาสามเดือนจ้ะพี่น้อง ตากแดดตากลมจ้ะ ก็ดำอ้วนเพราะว่ามึงกินข้าวไม่ได้ไหนมึงบอกมึงกินข้าวไม่ได้ทำไมมึงอ้วนแพ้น้ำหนักขึ้นสิบห้าโลแพ้อ้วนตั้งแต่ก่อนแพ้จะกลับไทยแล้วจ้ะตอนรอบที่แล้วเนาะ ตอนที่ช่วงไล่ไปดูคลิปล่างๆก่อนที่จะหายไปสี่ห้าเดือนตอนนั้นก็เริ่มอ้วนแล้วแต่ตอนนี้ก็อ้วนขึ้นมาก ไม่กินข้าวไม่ได้จริงๆกินไม่ค่อยข้าวไม่ค่อยได้เลยจ้ะแต่กินกินเบียร์ ด้วยความที่เครียดนู่นนี่นั่นกินเบียร์ทุกวันจ้ะ เป็นยังไงล่ะนี่เห็นไหม ถามว่าจะลดไหมก็อยากลดอยู่จ้ะแต่จะกินลงไม่ดูใหญ่เฒ่าแล้วเนาะอายุหลายแล้วมากินข้าวไป แล้วก็ใครที่มาคอมเมนต์นู่นเป็นเพราะอย่างนั้นเป็นเพราะอย่างนี้อย่ารู้ดีจ้ะชีวิตคนอื่นเนาะ แพ้ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรดอกเด้อแต่ว่าบางทีก็ เกินไปก็ คิดได้เนาะแต่บางทีก็ อืมแล้วก็บางทีก็ไม่ได้รู้ความจริงอะไรก็ไม่ควรพูดอืม หรือจะพิมพ์เพื่อความสะใจอะไรอย่างงี้ก็ก็อย่าหาทำแต่ถามดูแพรมึง จ้ะ ดูมึงไม่ค่อยเสียใจเลยมันผ่านมานานแล้วจ้ะจุดนี้เนาะ มันผ่านมานานแล้วคำว่าเสียใจเพราะว่าไม่ได้มาวันนี้ปุ๊บเลิกวัน เกิดเมื่อวานเลิกวันนี้หรืออะไรไม่มีจ้ะ คนเรามันก็มีวิธีการจัดการความรู้สึกของตัวเอง มีเรื่องเสียใจมีเรื่องไม่สบายใจจะให้ไปเดินร้องไห้มันก็ไม่ได้แต่มันนั่งนี่ก็มันก็ไม่โอเค ชีวิตมันก็ต้องไปต่อ แล้วก็ที่สำคัญเนาะ การที่เราเลิกลากันหรืออะไรเนี่ย คนที่มีใหม่ก่อนไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนเหี้ยเสมอไปนะ คืออันนี้ไม่ได้พูดเขาข้างเจ้าของนะ ส่วนพิษก็มี จริงๆแล้วแพรอาจจะต้องพยายามมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แพรก็ขอพอ เพราะว่าเหนื่อยเพราะว่าถ้าปัญหาเรื่องงานอะไรมากมายแล้วก็ ขอหยุดตรงนี้แล้วก็ขอโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวตอนนี้อืม เลยเด้อ ตักข้าวหลายด้วยนี่เพราะคิดว่าน่าจะกินได้หลายเพราะว่า น้ำพริกแกชอบกินพริกอยู่แล้ว หอมกระเทียมพริก ปลาทูเผ็ด พริกแชมปิญองก็นี่อร่อยเด้อ ก็ตำป่นอร่อยไม่มีใครกินก็แพ้หรอกแต่ไม่ได้แค่ห้องจานก็ได้เพราะมันเป็นน้ำพริก มีหลายเรื่องหลายราวที่แบบ มันมีพูดคนอื่นพูดออกมารู้ออกมาอะไรอย่างงี้นะทุกคน เป็นเหมือนละครเรื่องใหญ่เลยแต่ ถามว่ามันก็จริงทั้งหมดไหมมันก็ไม่จริงทั้งหมดหรอกแต่แต่ให้แพ้ไปตามแก้ทุกอย่างให้ไม่แก้ แพ้ปล่อย แพ้บอกแล้วว่าอันไหนจริงแพ้ก็เอามาแก้ไขอันไหนที่แพ้ทำผิดแพ้ก็จะแก้ไข แต่อันไหนที่เอ่อ อันไหนไม่จริง ที่มันพอปล่อยไปได้มันก็ มันก็จะปล่อยจ้ะแต่ว่าอันไหนที่แบบหนักหนาเลยอะไรเงี้ยแพ้ก็จะต้องปกป้องตัวเองแพ้ก็บอกแล้วเนาะแค่นั้น เบลเยียมตอนนี้อากาศอึมครึมฝนตกปล่อยๆแพ้มาจากอำเภอจ้ะ มัดบังเลยเนี่ย เอกสาร มีพี่หลายๆคนทักไลน์หาแพรส่งข้อความหาแพรเนาะ แพรมาหาพี่มาอยู่กับพี่อะไรอย่างงี้เนาะ มาทำ เอ่อมาหาพี่เลยมาพักผ่อนมาอยู่กับพี่ ยุโรปอเมริกามีหมดจ้ะจริง เพราะคนที่เคยเห็นแพรเคยเจอแพรจริงๆก็จะรู้ว่าแพรเป็นคนยังไงแพรไม่ได้เป็นคน ชั่วขนาดนั้นจ้ะ พูดตรงๆ ไม่ได้ชั่วขนาดนั้น อันไหนที่ อันไหนที่สมควรแก้ไขแพรก็แก้ไขจ้ะ อันไหนที่ อันไหนที่เราทำผิดอะไรอย่างงี้เนาะนั่นแหละก็ว่ากันไปจ้ะแพ้ไม่ได้แพ้ไม่ได้อายหรอกเพราะว่ามันเป็นความผิดพลาดของแพ้เพียงเป็นคนแพ้โง่เองแพ้ แพ้รับได้หมดทุกอย่างเลยจ้ะทุกสิ่งทุกอย่าง เออ อย่ามาถามว่าอะไรจะพูดเนาะ เรื่องนั่นแพ้บอกแล้วแพ้บอกคลิปที่แล้วแล้วว่าแพ้ขอพักก่อน พักเรื่องซีเรียสซีเรียสก่อน เขาหลายคนบอกว่ามึงมีใหม่แล้วไงแพรเออ แล้วใครจะรู้ว่า คุณรู้ไปได้ไหมรู้ล่วง รู้ไหมล่ะบางที เขาก็อาจจะมีใหม่แล้วเหมือนกันแต่เขาไม่เปิดเฉยๆซึ่ง รายละเอียด เจเดนเป็นไรลูก ลูกแค่น่ะ อืม ซึ่ง อย่าตัดสินไปนั่น คอยดูกันไปจ้ะ คุณไม่ได้มานั่งอยู่ในครอบครัวเขาคุณไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น เราเป็นคนที่ไม่ได้เอาความชั่วของ คนอื่นมาโฆษณาปานนั้นแพ้ พูดแต่เรื่องของตัวเอง วันเนี้ย โฟกัสแค่เรื่องของตัวเอง เพราะแค่เรื่องของตัวเองก็จะตายอยู่แล้วจ้ะ น่ะ ความจริง น่าจะเดือนนี้ข้างเดือนไปอาจจะยังไม่ได้ไป ทำงานทำการอะไรหรอกนะ ก็จะทำแต่ธุระนี่แหละ ซะมากกว่า แล้วหลังจากนั้นก็ต้องขยับขยายจ้ะ สิ้นเดือน แพร กลับมานี่ได้ ตั้งแต่ต้นเดือนเนาะ แต่แพรไม่มาเบลเยียมไงแพรไปหาเพื่อนก่อนเนาะ เพิ่งมาเบลเยียมได้ ไม่กี่วันนี่เลยจ้ะ เราต้องเป็นการจัดการธุระธุรังตัวเอง พักก่อน เอาเลยเดี๋ยวนะกินข้าวหมดจานเลย นะ ล่าสุดน่ะ หอบไปหอบมาหาไม้ไม่เจอเลยน่ะ จักไม้อยู่ไหน แต่ร้านนี้ดีมากนะน้ำพริก อร่อย ขอเขาจักรพี่ได้ไหม อืมนี่กินข้าวเลย ด้านมีน้ำพริก พริก ทัพพีเดียวจริง แค่นี้แหละ กินแต่น้ำพริกก็ แตงกวา เผ็ดใช้ได้ เผ็ด ถ้ามีนั่นมาเดี๋ยวแม่เอามาให้ ปู ปูนา วันหลังก็ทำให้กิน โอ้เผ็ด อีกสองคำเหมือนจะอิ่มแล้วแหละแต่ว่าจะกินให้หมดโอ้วันนี้กินของเลยจริงๆ ไก่กำลังเดือด คำหนึ่งจ้ะโอ้สองคำหนึ่งดิหลายใช่ปะอิ่มแล้ว เหลือปะ กินไม่หมด เอาลงให้เดี๋ยวเดี๋ยวมากินต่อ ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูไก่ว่าไปลูก แล้วก็ ฝากติดตามนะเป็นกำลังใจให้พี่วาจ้ะ มาคลิปหน้า จะพาไปนอนเดินดูหาแถวบ้าน อาจจะไม่ได้มาก็ได้ อาจจะไม่ได้มาอยู่แล้วเออ ไม่รู้ ไปทุกคนบ๊ายบายต่อ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามมันด้วยบาย